คุณมากค่ะ พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับโอ้โหคุณมาเรียม พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับ คือ เนี่ยเห็นไหมล่ะให้ตอบคำถามยากๆอีกแล้วคริสว่า มันแล้วแต่คนนะ แล้วก็บางคนเรารู้สึกว่าเราอยาก take care เขาเยอะบางคนเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขา take care เรา มันแปลกอะมันไม่มี
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่ากลายเป็นโมเมนต์สุดฮาสำหรับนักแสดงสาวอย่างคริสหอวังค่ะที่ช่วงนี้เธอเองก็ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทางช่อง TikTok นะคะก็ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆอยู่ตลอดค่ะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะทางด้านของคริสหอวังเนี่ยก็มานั่งอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์แฟนๆตามปกตินี่แหละค่ะมีชาวเน็ตคนนึงเขาถามว่าพี่คริสมีวิธีดูแลผิวยังไงคะซึ่งคริสหอวังเนี่ยก็บอกเป็นตุเป็นตะนะคะบอกว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ยากแต่ก็เธอก็ตอบจริงจังนะคะบอกว่าเนี่ยคือให้ตอบคำถามยากๆอีกละคิดว่ามันก็แล้วแต่คนนะแล้วก็บางคนเรารู้สึกว่าเราอยาก take care เขาเยอะบางคนเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขา take care เรามันก็แปลกอะมันไม่มีอะไรตายตัวจนตอนสุดท้ายค่ะคริสหอวังเพิ่งรู้ตัวว่าเขาถามว่าดูแลผิวยังไงเธออ่านผิดจากคำว่าผิวเป็นคำว่าผัวค่ะก็เลยสาธยายาวเลยนะคะแต่ก็ยังพูดต่อในเรื่องของความสัมพันธ์รวมถึงการดูแลผิวด้วยค่ะทำเอาตอนจบเนี่ย shot feel นะคะโอ้โหพากันเอ็นดูคริสหอวังไปตามๆกันค่ะท่ามกลางคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายบอกว่าโอ้ยเนาะบทเมยลี่นี่คือเลือกคนจริงๆคนถามอึ้งกับคำตอบของพี่คริสเลยถามผิวไปผัวได้ยังไงบางคนก็แซวนะคะว่าเมยลี่หยุดพี่คริสหยุดก่อนโอ้โหเรียกได้ว่ากลายเป็นคำถามที่ตอบเป็นตุเป็นตะเลยละค่ะ
คุณมากค่ะ พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับโอ้โหคุณมาเรียม พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับ คือ เนี่ยเห็นไหมล่ะให้ตอบคำถามยากๆอีกแล้วคริสว่า มันแล้วแต่คนนะ แล้วก็บางคนเรารู้สึกว่าเราอยาก take care เขาเยอะบางคนเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขา take care เรา มันแปลกอะมันไม่มี ตายตัวผิวไม่ใช่ผัวจบ วันนี้ฉันแบบนอกจากจะสายตาไม่ดีแล้วเหมือนแบบ ดูแลผัวซะละอ่ะโอเคค่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะผิว โอ้ยส้มโอแอโร่ช่วยพี่ด้วย แต่ anyway พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็พูดต่อแล้วกันคือกูว่าสุดท้ายอะแค่ต้องคุยกันค่ะเรื่องความสัมพันธ์อะมันแล้วแต่คนด้วยแล้วแต่คู่กับคนที่เราอยู่อะ ขำเกินแกส่วนผิวอะผิวเนี่ยมันเป็น เรื่องแบบเวลาเราเจอผลิตภัณฑ์อะไรที่หน้าเรามันไม่แพ้หรือหน้าเรา
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ